วีวีวีนางสาววีเต็มล้านเจ้าของบริษัท JJ Property ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงาน วันนี้ขอมาทำตามความฝันในวัยเด็กกับการทำงานเพลงที่ใจใฝ่หากับเพลง โคตรดีที่ไม่มีเธอ เพลงร็อกยุค 90 กับดนตรีที่หนักลึกบาดใจเนื้อหาโดนใจสไตล์จิโกอกหักที่มากระชากใจวัยมันทั้งหลาย โดยล่าสุดเจ้าตัวไปร่วมงานเดินพรมแดงในงาน Superstar Idol Awards 2025 ทำเอาเจ้าตัวตื่นเต้นและปลื้มปริ่มเป็นอย่างมากพร้อมฝากเนื้อฝากตัวและขอฝากผลงานเพลงเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณผู้ฟังทุกคนด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะวีวีวีนะคะ ปัจจุบัน ตอนนี้ก็มีผลงานเพลงนะคะโคตรดีที่ไม่มีเธอ ค่ะ แล้วก็ วันนี้มาร่วมงาน Super Idol Award 2025 ค่ะ อ๋อก็รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนของเราค่ะ อ๋อโคตรดีที่ไม่มีเธอค่ะแล้วก็เดี๋ยวเพลงที่2ตามมาก็คือไม่มีเธอไม่ตายค่ะอ๋อเนื้อหาเพลงแรกก็คืออกหักแล้วก็ move on ไปเลยค่ะไม่ต้องรอ มาจาก ประสบการณ์ทั่วๆไปค่ะดูจากหลายๆชีวิตรู้สึกว่าการถ้าเราไม่ move on ให้ไวมันจะเสียเวลาชีวิตค่ะอ๋อก็คิดว่าโดนใจแล้วก็พยายามทำให้ถูกใจหลายๆคนนะคะให้รู้เอาไว้ชีวิตโคตรดีที่ไม่มีเธอ อ๋อก็มีเพลงที่2อย่างที่บอกไปอะค่ะแล้วก็จะทำเพลงต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ อ๋อธุรกิจส่วนตัวมันก็รันไปได้เรื่อยๆไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็มีเวลาว่างเราก็มาทำเพลงนี่แหละค่ะ ใช่ค่ะเป็นประเภทฝากซื้อฝากขายแล้วก็ขายฝากค่ะ สำหรับคนที่ถ้าเจอโอกาสแล้วมีสิ่งที่ชอบก็ลงมือทำเลยค่ะ อ๋อถ้าเพลงก็ฟังได้ที่สตรีมมิ่งนะคะแล้วก็ทุกช่องทางทุกแอปเลยค่ะ Facebook ก็ตามได้ที่ VVV นะคะ